ว้าว เอียงขั้นเอ็ก หัวหัวหัว อย่าเพิ่งตาย โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โห โห ไอ้มัน โอ้โหแล้วทำไมเขาไม่มาด้วยกันเนี่ย น่าจะมาด้วยกัน เราโดด เราโดดไม่ได้ด้วยนะ ไหนต่อ ไหนต่อ โอ้ย ใครทำ ใครทำล้ม ปิด ไหนตัวเอ ของนู้น โอเค โอ้มีคนเล่นนู่นด้วย หลวงเจ้ไม่มาเล่นกับเราอ่ะ อันนี้มันอันเดิม อ๋อเหรอ ว้าว ไหนอ่ะ ไม่ไปไม่ได้ เล่นเหมือนเดิมอีกรอบมึงไหมเออเล่นเหมือนเดิมไหม โอ้เล่นไหมเล่นไหม เล่นไหม เล่นไหมคนเยอะดี เออเล่นเถอะ เอาไม่ทัน โอ้ ไปในไปในเมืองดีกว่า คนน่าจะเยอะในเมือง โอ้เออทำไมเราออกไม่ได้ เอา เอา ออกไม่ได้ เราต้องออกจากตรงนี้ โอ้ต้องเป็นระเบียบ เฮ้ย คนมาเพียบเลย เฮ้ย อืม ถ้าเล่นใน วี ถ้าเล่น ถ้าเล่นใน วี อาร์ น่าจะดี แล้วก็เอามาคุยกันเฮ้ยน่าสนุกดี ไม่ต้องกลัวเรื่องโควิดเลย เล่น วี อาร์ ในบ้าน ไม่ต้องกลัวโควิด แล้วเล่นกับโลกออนไลน์ เขาไม่ต้องสนใจหรอก เฮ้ย แต่ประตูเมื่อกี้มัน เฮ้ยอย่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขามาเตะหรอก ไปเถอะ ถ้าเดี๋ยวแอดมินเข้ามาเตะโดนเตะออกเกมแน่ เฮ้ย อันนี้มันคืออะไรอะ โรงละครสัตว์เหรอ เอาไปไม่ได้ อืม ฟ้าเนี่ยน่าเล่น Future World ว้าว Hyper สรุปจะชื่ออะไร Future World หรือ Hyper World เอาวิ่งไม่ทันด้วย โอ้ นี่ไง อยากเล่น เอ้ย โอเค อ้าว โอ้ยไงมาแล้วมา นะ เอาหน้าสุดตรงนี้ เฮ้ย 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 ลัด เอา ลัดเข้าไปก่อน ใช่ มีเบาะข้างหน้าด้วยเหรอ เออไม่มีระบบรักษาความปลอดภัยหน่อยเหรอ เออ ถ้ามันตีลังกาแม้แต่นิดเดียวเราตาย ตาย ตาย ใช่เหรอ แน่ใจเหรอ เออ จริงด้วยว่ะ นึกว่าไม่มีระบบความปลอดภัย <laughs> โอ้ย ทำไมมัน มองหน้าเราเว้ย ถ้า ถ้าเอาพัดลมมาเปิดก็น่าจะดีนะ เราว่า พัดลมมาเปิด โอ้ย ขนาดนี้ยังเสียว แล้วว่าเสียงมันน้อยไป เสียงมันน้อยไป โอ้ตีลังกา ใช่ ฮะ ไม่ได้ดังนะ ใช่ อ๋อ ใช่ใช่ใช่ โอ้โห ไหนวันนี้ต่อไปไปไหนดี ตัว H ไหม หรือตัว I หรือตัว D ดี แล้วที่เรานั่งอยู่นี่คือตัวอะไร เอองั้นไปตัวไอไหมใกล้ๆโอ้ยโอเคไป เฮ้ยนี่ไงแล้วว่าเนี่ยแหละตัวไอ ไม่ใช่แต่เดินไปเถอะเจออะไรก็เล่น โอ้ตามไม่ทันเด ถ้าซื้ออีกได้ไหม เออไอซื้อได้เนี่ยแต่เราว่าเสียของฟรี เฮ้ยใครเปิดพัดลมอยู่เนี่ย ดังมาก นี่ไงเลดเฟอรี่ แวว อันนี้ดูแปลกสุดเลยแฮะ ไอพีทเลย เฮ้ยนาย นายอย่าเปิดพัดลมแรงเลย เฮ้ยอะไรแล้ว มันได้ยินมาก เฮ้ยสามหน้า เฮ้อ เฮ้ยแล้วเราจะไปข้างหลังเหรอหรือไง ไอ้นี่แดดพีทโอ้ยเป็นพอ ไป โอ้ โอ้โหเอาเอาเอานึกว่าจะลงไป โอ้ลงจริงเลย โอ้ตีลังกาแบบใหม่ โอ้ย โอ้ ใช่จบแล้ว โอ้ยังมีต่อเอ้ยเท้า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  เฮ้ยได้จุ่มน้ำไหมเนี่ย <laughs> จุ่มน้ำไหมเนี่ย โอ้ย ใช่ใช่ โอ้เด้ง ไป ไปไหนต่อดี ฟ็อกซี่ ฟ็อกซี่ ไหนไวกิ้งไปดูไวกิ้งไปไวกิ้งกัน ไหนไวกิ้ง จะเปิดทำไมเนี่ยยังไม่มีคนเล่น เออไปได้เหรอ เราจะตายไหม เอื้อ เอาเอาเข้าขึ้นได้อีก เฮ้ยยังยังอย่าพึ่งอย่าพึ่งเราว่าอยากขึ้นดีกว่าอย่าพึ่งขึ้น เราให้หยุดก่อนดีกว่าเฮ้ยเปลี่ยน speed ได้ด้วย ไม่ต้องซื้อ <laughs> เอาให้สุดไปเลย ไม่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 ซื้อละ ปรับอะไรไม่ได้เลย เฮ้ยทำไมมัน ทำไมนะ ตือดืออือ เอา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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตีลังกา ศูนย์ ตีลังกา เฮ้ยอย่างเงี้ยแหละมันกว่าชีวิตจริงแน่นอน พอ ลิฟมีอะโลนเหรออ๋อไม่ใช่คนละคน ไม่มันบอกมันคนละคน เออตีเข้ามา อย่าบอกได้ไหม เฮ้ยไม่จริงนะคนลุกนะ อ่านว่าอะไร ฟัช no no โอ้หลายคนด้วย ไฮเทคไฮเทคเออ แดดว้าดก็ดู ว่าแต่แผนที่ โอ้ ถือแมปเหมือนกันเลย มองข้างล่างดูแมป แมปปิว นั่นแหละใช่ ไม่นะ เฮ้ย ไม่จริงมั้งโอ้ หัวโขกร้อยเปอร์เซ็นต์ มองหน้ากันไว้ อืม การตีลังกา เออ ว้าว โอ้โห เอิมละ เราอยู่ในบ้าน ไม่เราอยู่บ้าน อยู่ เด้ง ไพเรตโคบอะ ไปไหนต่อ สวัสดีเต้อยู่นี่ข้างหลัง เอาแล้ว ทำไมเต้อย่าว่ายน้ำมันสิเดินไปดีๆ เต้เต้ต้องไปอ้อมมา เออนั่นแหละ ไม่รู้ดิ ไวกิ้งมันเล่นไม่ได้ ดีเหรอ พีเตอร์โบเราเล่นแล้ว เออ มีตัวดีที่เรายัง มี D E F G ที่ที่เรายังไม่ได้เล่น มั้ง ใช่ไม่ได้ แต่ full screen ดิ เล่นแบบเต็มจออะมันสนุก เฮ้ย เอาโทรศัพท์ไปด้วย เอาโทรศัพท์ไปด้วย เอาโทรศัพท์เข้าห้องน้ำ drop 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 tower tower drop drop tower นี่เปล่า drop tower นี่ไงมาทางนี้ ตรงอยู่ตรงแถวเนี้ย แต่ไม่ใช่ Pirate Cove หรือมันยังไม่มีก็ไม่รู้ เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย หรือคืออันนี้ หรือเปล่า ใช่มันอยู่แถวแถวนี้แหละ Drop Tower เข้าไงอะ เอาแล้ว เอาแล้วมันอะไร get a job เอามาอีกแมปหนึ่งเลย พอเรากดคลิกที่ไอ้ตรงร้านโดนัทแล้วมันว้ามาอีกแมปหนึ่งเลยอะเหมือนกันเลย เอาเอากลายเป็นหยุดแล้วด้วยกันมันแล้วมาดูงั้นมาดูแมปนี้หน่อยดีกว่า มันต้อง roleplay ไม่ใช่เหรอแมปเนี้ย อะไรอะเออ back to park back to park อ้าวอ๋อเออเราเอามาปิดคลิปกันดีกว่า เรามาปิดคลิปก่อนนะ งั้นไหน งั้น Drop Tower ก่อนก็ได้ ไหน Drop Tower เอ้ย นั่นไง Drop Tower ติบังบอล เราบังบอลก่อนดิ เกือบเกือบจะได้ปิดคลิปแล้ว นั่นไง Drop Tower หาไม่ตั้งนาน เอ้าแล้วแล้ว speed เราหาย นั่นไง เกม เกมหลอกกินตังค์ ขึ้นไม่ได้เหรอเออ ขึ้นไม่ได้มันไปไง มันต้องไปทางจาก Future World แน่เลยเราว่า เฮ้ยอ๋อไม่ได้ นึกว่าได้ เอ้ย ได้ เฮ้ยอ๋อไม่ได้ โหนึกว่าได้ นี่มันอยู่ใน Future World นี่เอง หรือเปล่า นี่ไง นี่ไงฟิมีเปล่า ใช่ไง Drop Tower เอาไปไม่ได้เหรอ โอ้ยเงียบหน่อย เงียบหน่อย เงียบหน่อย ไปไม่ได้ ไม่ได้ ไปไม่ได้ นี่ไม่ใช่ Drop Tower อ้าวเข้าได้เหรอ แต่มันก็ไม่มีอะไรดิ เออ มันก็ไม่มีอะไร ใช่ Drop Tower ไม่ใช่ เป็นส่วนประกอบเฉยๆของตกแต่ง ปิดคลิปกันดีกว่า ไม่ไหวละ โอเคสำหรับวันนี้ เออ นั่นแหละ เจอกันใหม่คลิปหน้า เป้า